นะครับ ก็ลำบาก
มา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 ส่งแรงใจแรงเชียร์ให้สิบหกทีมนะครับ
แบบนี้มีโอกาส
ไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
มาไหมดีกว่าใช้คำว่า จังหวะชาร์จเนี่ยมีไหม ตอนนี้โฟกัสไปที่สองถึงหกละ
งด spoil นะครับขอร้องเลยงด spoil งด spoil เกมสุดท้ายแล้ว
ที่หนึ่งแค่สองตัวแล้วนะ
แต่นี่น่าสนใจคือ เอ็ม เอชบี
เอ้า
นะครับ
รู้
ท่านได้ท่านได้ยินหูฟังโคตรเฟี้ยว
แจ็คมาตรงนี้เจ็บ แล้วเห็นแกนเนต
อ้าววันนั้นเอาต่อเลยเนี่ยอ้าวชาร์เปอร์ถ้าได้สามก็ยังมีลุ้นอยู่
มา ยังไง
ขึ้นดาดฟ้าดิ
อุ้ยไม่ถึงครับ
โอ้ทันเดอร์แกรู้ครับ
ทันเดอร์แม่งรู้อ่ะ
โหลครับก่อสร้างแล้วแบบ
ปอเช่เนี่ยมันอะ
ภาพรอภาพรอและเห็นของซิกแซกครับแต่ว่ายังไม่ยิงครับแล้วตองเคได้สิวะไปน็อกมาจังหวะนี้แล้วทันเดอร์พยายามจะมาชิดบ้านครับ
อ้าว ยังไงยังไงดาดฟ้ายังไงยังไงยังไง
ไปก่อนแต่ว่า ดึงมาเป็นแกรนเนตและปาขึ้นหลังคาโอ้ยครึ่งหลอดเหมือนกัน
โอ้ย
วงล่างเออวงล่างวง
นะแต่ว่า damage ยังไม่พอที่จะน็อกทางฝั่งของชาร์เปอร์ได้ครับแล้วปอเชเดินมาช่วยครับ
แชมป์นี่ไม่ดีกว่า ทีม เล่นไม่มีลุ้นแล้วครับเล่นอย่างนี้คือเล่นไม่มีลุ้น
เอาตองเค
อ้าวน้องอีกต้องชุบ
ยากแล้วครับแบบนี้ครับแล้ว
เฮ้ย เอ็ม ซี
ปอเชสมาข้างหลังสเปรย์กดใส่ตัวหลังมาแต่ไม่
ดัก วี พีอีเหรอ เอ็ม ซี ไม่รู้ วี พี อี โอ้ what the fuck วงเฮียอะไรครับเนี่ย
พื้นที่
วงเฮียอะไรครับเนี่ย
หกสิบสี่สิบนะฮะแบบนี้ครับโอ้โหเล่นยังไงดีกว่าเกมสุดท้ายบันเทิงกันไปเลยทีเดียวตรงนี้แล้วดูครับชาร์เปอร์โฟกัสกันตรงนี้ก่อนครับบวกกับทางด้านของวอลดัตอยู่แล้วเดินมาหน้าแค่
อ้า
จับเสยให้ชุดเดียวเฮชปาเชเกมไป
ว อ้าว
และด้านบนยังไงดีครับสองต่อหนึ่งสถานการณ์ของชาร์เปอร์ไม่ค่อยดีเลยฮะ
กุลชาเปอร์ไม่แล้วครับ
จีจีแล้วบอกเลยชาร์เปอร์
เหลือแค่หนึ่งคนแท็กทีม
จีจีครับ ในทายในทาย
ยังไงดีฮะแล้วตองเคก็อยู่บนหลังคามาซิกแซก
ไม่มียา
ไม่มียาด้วย
ในทายครับในทาย
อ๋อยาหมดแล้วครับ
ชาร์เปอร์ทำมาดีมาก
แล้วเดินมาแล้วเสียงมาประชิดเรื่อยๆซิกแซกกระจักอยู่หน้าประตูเลยครับ
ซิกแซกครับว่ายังไงดีแล้วระเบิด
อุ้ย
ฮะ
ของวาระเฮ้ย
อะไรอะ
เอ้า
เอ้าทะเลาะอะไรกันนะ
ไอ้นมซิกแซกบอกว่าเอ้าโธ่เพื่อน สักหนึ่งก็ยังดี
ซิกแซกบอกเนี่ยแหละโอ้โหสถานการณ์แบบนี้แหละฮะที่ต้องการนะซิกแซกยังไงดี
โอ้แต่แกยังมี med kit อีกอันหนึ่ง
โดนแล้ว
โอ้ซิกแซก
เฮ้ย
อุ้ยโอ้แต่ไปต่อยังไงดีครับซิกแซกไม่มีรถหรือเปล่าเก็บยาเก็บของมาก่อนครับคนเดียวต้อง
เอ็มซีจะรู้ วี พี พี ไหมนะ
ซิกแซก
ใช่
เฮ้ยสองผมปิดเลยเหรอสองผมปิดเลยเหรอเฮ้ย
สอสมพงษ์เน้นมาแล้วฮะโอ้โหเกเดียน
เฮ้ย
ไม่แน่ใจว่า
เฮ้ย
เกมหรือเปล่าและชาร์จมาแบบนี้ก่อนเกม
เก่ากันปุยมุย
ปาระเบิดสูงมาเกมไหนที่ไหนต่อระเบิดข้างบ้านแล้วระเบิดมาคอมโบหน้าบ้านแบบนี้พอดีเกเดียนโอ้โหเลื่อนลงไปนิดนึงฮะ
ระเบิดสูตร
มาแล้วครับจ่ายเข้าไปต่อครับเคนแมนตี้นายกับเจสปาร์เกอร์ครับเอายังไงต่อดี
ไอ้แจ็คทำอะไร
โดนชาร์จมาแบบนี้เคนที่นายเจ็บหนักต้องปั๊มยาก่อน แล้วไฟไล่ไปโอ้โหแต่ว่าไฟลึกไฟลึกแล้วลามหรือเปล่าแล้วเคนที่นายจ่ายมาแล้วเดินอยู่ในบ้านเอาตัวรอดอยู่ครับ
เดี๋ยวก่อน
ตายแล้ว
เดี๋ยวก่อนชาร์จในลูกนี้ออกไม่ได้
ชัดแล้ว ชัดแล้ว
ลาก่อย
ตึ้ม
ตั้มไหมตั้มเรียบร้อยโอ้
เรียบร้อย
แล้วแจ็คสปาร์เกอร์เหลือคนเดียวโดนชาร์จมาโอป้าไปลงพื้นแล้วจังหวะทามมิ่ง
ไม่ไปอยู่ครับ
จบ สิบสาม อี อารีนาครับ
เย่ไม่มีปัญหา
แต่คะแนนถือว่าเยอะ
อะไรมึงใช่ไหมผมทำพี่เสียใจ
นะครับ ลงล็อกกีจีไปแล้วกลุ่มโดนเปิดน็อกจากเจมซ่านารักมาซ้ำ
เฮ้ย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 
เคซี่ครับ
เฮ้ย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 
ล้อสวนคืนมาเหมือนกัน
เฮ้ย เฮ้ย
จังหวะมูฟครับ
เฮ้ย
จังหวะมูฟไปช้าสอสมโบคุณผู้ชม
เฮ้ย
และชาร์จมาจังหวะนี้เปิดใครจะเป็นคิวแรกใครจะเป็นคิวแรกครับแล้วลงมาแล้ว
หมูหรือจ่า
เฮ้ย
จังหวะลุ้นตั๋ว ของพี่ดี
เฮ้ย
ชาร์จมาเจ้าแมนเปิดน็อกแรกไปได้ก่อนแล้ว
เอาดิ
น่ารักครับเป็นน้องใจกูล้อม
เฮ้ย
ขวามาแบบนี้จอบแจ๊บก็ยังคงเฉียบคมอยู่น็อกมาแล้วหนึ่งแต้มแล้วแบบนี้จอบแจ๊บเป็นงานเกรเดียนไป เจ เค อาร์ ปิดงานแล้วฝั่งจากกูล้อมไปเจ้าแมนก็โดนแล้ว
เข้ามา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 เฮ้ย
อย่าง
ไอ้เหี้ย
เล่นนะครับ
เอเรียฟอนเฟสเอา
โดนจัดให้ครับ
เอา
โปนนพยายามอยู่แล้ว
เฮ้ย
เป็นสกีเข้ามาเทรดไวเหมือนกันและทิกเกอร์คนเดียวเดินเข้ามาหวังจะปิดเอ็มเอชบุรีให้ได้ครับแต่เขาอยู่ในบ้าน
โอ้ยพี่รักน้องมากพี่น้องเพชรพี่โคตรรักน้องเลยน้องรักมามับมับมับ
เอาแล้วฮะเอ็ม
เอา เอ็ม ไอ ดี เอส
เอ็ม ไอ ที
มีทีมหมอ
ครับตรงนี้
มีทีมหมอไม่คุ้มนะยัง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 ไม่คุ้มนะ
เปอร์ไปครับ เอ็ม ไอ ดี เอส ครับ
รักมากครับน้องเพชรพี่รักมากครับไอ้น้องน้องเพชรทำดีมาก
เดินมาประชิดเลยครับ
พี่รักน้องเพชรมากครับ
เหมือนกันนะ ว่าจะดักอยู่หรือจะยังไงดี
เฮ้ย
เอาถ้าเกิด
ไอ้เหี้ยโคตรมันเลยว่ะไอ้เหี้ยเราวงแม่งที่อยู่ในวงด้วยเราเอามิดโดนดีดี
ครับ
มิดโดนดีดี
อยู่นะครับและ
เอารู้ว่ารู้ข่าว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 
ช้อนใส่ เอ็ม ไอ ที กับ
ชิบหายแล้วมิด ชิบหายแล้วกูบอกเลย
ลาเต้ปาไกลโย
อย่าเอาได้หนึ่งเว้ย
ยิงได้น่ะ
ตัวใกล้
เขาเห็นนั่นน่ะ
ครับลาเต้
ขึ้นไปนิดนึงอะ
แล้วมึงเดินมาไหนวะ
การปาออปชั่นมาจากแนวหลัง
เอาและ เอ็ม ไอ ที ก็กดดัน
ไม่ได้นี่หว่า
ครับตอนนี้ เอ็ม เอชบุรีได้
ได้หนึ่ง
แล้วนะครับ
เนี่ยเอ้ย
แต่ว่าเอ็ม ไอ ที ยังไม่ได้แต้มครับแล้วด้านหน้า
เอาแล้ว
จะมาแต้มนี้สำคัญ
ขวามา
อย่าดีๆเอาแล้วมิดมิดฟรีนะมิดฟรีนะมิดฟรีมากนะมิดฟรีมากนะมิดฟรีมากนะ
ตัดแต้ม
มิดฟรีมากนะ
ชิดแบบนี้จับไม่ได้
มิดฟรีมากนะโอ้ย
ดื้อไปแล้วปาสบีก็
มิดฟรีมากนะ
เจคอบปีงานบางกัน
เอาดีเอ้ยสิบแต้ม
เป็นสิบแต้ม
ไอเอมาหลังอีกเอา
เอาเลยครับ
เอาเอาให้ตาย
จะยิงใส่ duckman หรือเปล่าแล้วเจขอบไปซ้ำทางฝั่งของวาซาบิเหมือนกันครับโอทูสเกิร์ตน็อกปีเตอร์แมทไปเจเยอร์คนเดียว
เอาให้ตายเฮียเข้มข้นจัด
ของ เอ็ม ไอ ที เอช ครับ
โอ้โหนอนนี้
จังหวะนี้สำคัญมากๆครับเจ
เอา
แต่ว่าเขาเหลือคนเดียวนะ
กูว่าฉกไปหนึ่งแน่ดูทรงโงกุลละ
ห่างกันสิบแต้ม
บ้านไม่มีคนวงดีขึ้นมา
ต้องกลับแล้วนะ
วงไอโอนี่จบเลย
โอ้โหเอฟสี่โคตรเอฟสี่แม่งโคตรยิ้มอ่ะไอ้เฮียวงเนี้ยกูบอกเลย
ยูนายจะโกงไปนะถ้าวงออกไปอีกนะ
เอา
เอ้าลงนั้นเห็นเฮียเอา ลงนั้นเห็น
ไปเฮช็อต ได้ไอ้บาร์น็อกวงไป
เฮียมิดอยู่มิดแล้วมิดอยู่แต่บาเอาง่ายช้อยนะมิดต้องห้ามแพ้ไฟถ้ามิดจะได้ไปอ่ะบอกบอกเลยเพราะไม่มีใครไม่ให้มิดยิงละ
ก็ยังมีหวังอยู่มีโอกาสอยู่ครับเอ็มเอชบุรีพื้นที่ดีกว่า
เนี่ยเอาง่ายข้อได้เปรียบนะ ห่าง สิบสอง แต้มก็จริงอย่าลืมนะครับ เอสอยู่กลาง
เยอะแล้วด้วย
เกือบกลางวงเลยนะเว้ย
นั่นนะครับเอาเลยครับ
ความได้เปรียบอ่ะ
ยังไงก็ตรงนี้ครับปูสโมกไปก่อนครับเก็บของ
เฮียมันไว้เฮีย
ครับเอชบุรีรออย่างเดียวครับ
กูเป็นคนดูว่ามันนะเฮีย เอาแล้ว
มาอยู่แล้ว
สิ่งที่คนอยากเห็น
เขาต้องมาอยู่แล้ว
สิ่งที่คนอยากเห็นเขาเกิดขึ้นแล้ว
ให้มันจบแค่ลูกนี้ฮะตรงนี้ฮะ
เลิฟแลนด์ไมกับ เอ็ม เคของเขา
ถ้ามีรับได้นี่สวยเลยนะ
เอฟซี
แต่เขาว่าเพื่อนเก่าแล้ว
เฮ้
โอ้โหชิบ
ย
แรกจบ
หาย
ไม่รู้ชื่อ
แล้วเช็คชื่อ
ชิบหายละ
เรียบร้อยหรือเปล่าครับ เอ็ม ไอ ที เอช ครับสิบสองแต้มเหมือนจะไกลแต่ไม่ไกลนะคุณผู้ชม
โอ้ถ้าเคลียร์เป็นเฮดได้แล้วไปลุ้นถึงแชมป์เนี่ยเอ็มเอชวลีมาแน่แล้วตุกในไอ้ duckman ค้ำอยู่ก็เจคอบยิงเข้ามาก่อนครับเจ้าแมนหลบ
โอ้ย
น่าชุบได้นะน่าชุบได้น่าชุบได้
ลบนั่นไป
คานมาคานมา
ผ่านมาเรื่อยๆ
เพราะว่ามีคนค้ำอยู่
อุ้ยแต่มันเป็นเนินบังอะสิฮะ
คานมา
ใช่ครับเป็นเนินถนนตรงนี้แล้วนอนนะครับไปน็อกอันเดอร์กราวได้อีทูนายและดูครับสโมกมาช่วยครับเนฟตี้ปิดงานนอนนะคนสุดท้ายดีดีเอจบ
ต้อง save นะต้อง save นะต้อง save นะ ต้อง save นะ
เจ็ดไปและได้แต้ม
โอ้ยเจคอบ
ไอ้เหี้ยโอ้ยสี่คนสวยเอ้ามิดน็อกสองวอดฟ้าวอดฟ้า
เกซี่น็อก เรืออยู่
โอ้โดนโอฮูด
วอดฟ้า
ตำแหน่งของทูเกรซี่โอ้มันเปิดมุมตัวเองก็ทูเกรซี่
ว้า ว
ได้ก่อน
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยโคตรตึงไอ้เหี้ย
เข้าแล้วครับ
แล้วแล้วลงนั่งขยักไปชุบเนี่ย
พลาดแต่ไม่ได้ครับ
เอาแล้วเลิฟแลนด์ไมน์ยังไงดีครับ
เฮ้ยสิบสองแต้มทันครับถ้าแชมป์ถ้าแชมป์
ดักแมนกับลาเต้ แม่ยังไงเรือจูครับโดนซ้ำจากโยชินุรีออกไปก่อนครับ
ไปชุบไม่ได้ละ
และเรียบร้อยครับ
รถนันโดนลาดว่ะไอ้เหี้ยโดนลาดว่ะ
เหลือสองคนนะบีซิเกอร์ซ้ำนกตัสมายไปแต่เป็น steal kill คุณผู้ชมโอ้โห
ถ้าแชมป์นะผมให้กรณีถ้าแชมป์
ตอนนี้กำหมัดแล้วนะฮะ
เฮ้ยแต่ว่าแป๊บนึงนะ
ไม่ได้แต้มด้วย
แต้มพอไหมฮะ แต้มที่เหลือครับ
นับก่อน สี่ห้า หกเจ็ดแปด
ต้องลุ้น placement ด้วย
เก้าสิบถ้าปิดแชมป์ได้ก็ยังมีลุ้นอยู่ยังมีลุ้นอยู่นะ
ต้องลุ้น placement ด้วย ใช่ใช่ยังมีลุ้นอ้าวแต่ลา
อ่ามิดได้คิว
ลาเต้ลาเต้ขอคิว
เต้ โอ้โห
อาจจะไม่ทันนั้นนะถ้ามิดได้คิวเรื่อยๆอ่ะ
แต้มสำคัญแต้มสำคัญลาเต้แต่ว่ามันดัน
ลาเต้ลาเต้โอ้ยได้
โอ้มาลาเต้ปิดได้ครับ
อุ้ย
โอ้ยเฮียแม่ง
ฉีกออกไปเป็นสิบ
ทันป่าวะ
แต้มครับคุณผู้ชมฮะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับ
ทันป่าวะเฮีย
อ้วนเชียร์ใคร
เก่งทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็น
ไม่เชียร์ใครนั้นแหละ
โอ้
ทีมไหนตอนนี้
ลุ้นเพื่อความสนุก
ว่าจังหวะนี้ได้เท้าจิกแล้วตรงนี้
ถ้ามิดได้แรง point ผมว่าตามไม่ทันนะเนี่ยมิดได้แรง point อ่ะ
ลาดิโอมาดิโอไป แล้วพอสโดนสวนมาเฮ้ยทำไมมันยิงยากจังว่าอยู่บนเรือ
โอ้แล้วปงเรียบร้อยครับตรงนี้ครับ
top four
สิบสามแต้ม
นี่จะเป็นอีก หนึ่งครั้งครับที่
real time
พี ดี โอจะเป็นคนที่เจอ
เอ็ม เอส ซีต้องปิดต้องปิดคิวให้หมด
แมนกับลาเต้
ต้องปิดมิดตั้งแต่ตอนนี้ถ้าโจทย์เขานะ
คน เล่นครับ ที่
โจทย์เขาต้องปิดมิดตั้งแต่ตอนนี้แล้วแชมป์
เจอในพี ดี โอ ครั้งนี้ครับ
พอมิดอยู่ได้ด้วย
สิบสามคะแนนครับผู้ชมฮะ
ถ้ามิดถ้ามิดติดแรงเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ทันเว้ย
ได้ไหม
เป็นไปได้
ถ้าเก็บหมด
แต่ว่าต้องเก็บหมด
ต้องเก็บหมด
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าตามจำนวนแค่คิวนะ
เขาอยู่ได้นะเอ็มซีมันไม่ตีกับเขา
เอ็ม ซี สบายๆเลย
คือแปด
อืม
แต่ถ้าไม่ได้คิวอ่ะไม่ทันหรอก
แต่ placement เนี่ย
อืม
คิวน้อย
สิบหก
ได้
สิบสี่อ๋อพอดีเลย
พอดีเลย
แต่ว่าต้องเก็บหมด
ต้องเก็บหมดนะเออ
เอ อ
เห็นป่ะต้องเก็บหมด
ต้องเก็บหมดนะ
แต่เขาว่ามิด
ไม่ทัน
ถ้า เอ็ม ไอที
มิดถ้าเกิดมิดอยู่ตรงนั้นได้อะ
เอชยื้อไปถึง top สาม top สองได้เนี่ย
ต้องอยู่ไปก่อนอะ
ก็น่าจะยาก
มิดยื้ออยู่แล้วมิดยื้ออยู่แล้ว
น่าจะยาก
เออ
ไม่ทำอะไรแล้ว
แต่ว่า เราเองก็ต้อง
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ใช่แล้ว
อย่างเป็นทางการอีกครั้งนะ
ต้องหมด
เราจะไปมั่วทรงไม่ได้
ฮะ เออมั่วไม่ได้ต้องรอดูแล้วตอนนี้ยังไม่จบเอชบุรีรู้แล้วครับสถานการณ์ตอนนี้เขาต้องการ
ใช่ต้องเก็บหมดไม่ทันแล้ว มิดได้คิวไงประเด็นอะมิดได้คิวมาห้าถูกปะล่ะ
แต้มมาก
แล้วก็เขามาติดแรงอีกอะ
เอาแล้วครับดูครับคีดครับ
ถ้ากับตอนนี้เขาได้เก้าแล้วอะ
ตรงนี้ฮะ
มิดแล้วครับการันตีแล้ว
ๆหมกไม่ได้แล้ว
สิบสามแต้มปะ
หมกไม่ได้แล้วนะต้องบอกเลย
ออกมาหาคิวแล้ว
ใช่หมกไม่ได้ฮะคือตอนนี้ถ้า
อืมสิบสาม
เอ็ม เอส ตัด เอ็ม เอช บี ได้อีกสักหนึ่งหรือสองเนี่ยผมบอกเลยว่างานเข้าฮะ
ต้องปิดมิดเว้ย
เอาละครับเพอร์เพมูดสปอร์ตครับ แปดคิวนะครับเกมสุดท้ายมาดีเหมือนกันครับตอนนี้ครับแล้ว เอ็ม เอช บุรี
นี่ไง choice เขา
ออกมาแล้ว
โจทย์ที่ผมบอกเขาต้องปิดมิดเว้ย
เหมือนจะไปทับ
ขับล่างอะมิด
โจทย์เขาต้องปิดมิดจริงๆโจทย์ โจทย์เขาเลย
โอ้โหช้อนหน้าแกครับโถมมาแบบนี้ลาเต้
โจทย์เขาเว้ยเขาไม่มีอะไรจะเสีย
รับศึกมาแบบนี้ลาเต้
โอ้ย
แต่ลาเต้
โอ้โหโดนหลังยิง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 อ่า
พีครับคุณผู้ชม
โอ้ยมิดจบแล้ว
งานโอ้โห duckman จะเกมไปแล้วครับ
แต่
เข้าบ้านต้องเข้าบ้าน กลับเข้าบ้าน
เสียไปหนึ่งครับเอ็มเอชบุรียังมี
ต้องเอาคิว
ตอนนี้สิบคะแนนครับผม
สิบแต้ม
โอ้โหวงแชมป์แล้วยังไง เอฟ ซี ก็แชมป์แต่ว่าคะแนนทันไหม
แต้ม
สิบแต้มต้องฆ่าให้หมดอ่ะ
หรือสอง
ต้องฆ่าให้หมด
ตรงนี้
ถ้าเกิดเขาได้แชมป์นี่คือกี่แต้ม
หก
ใช่เหรอ
เออ
เอาไปดี
ได้ไปจริง
มึง spoil กูเลยเหรอ
แล้วครับ
รอเฮียอะไร
ครับดูครับ
ไม่รู้ว่าพี่ตีอยู่ด้วยลืมด้วยไอ้สัตว์
เจ็ดคิว
ใช่เหรอ
รอเฮียอะไรพี่ปาฏิหาริย์
เชี่ย
เอาไปดี
เลย
เอ็ม เอส ซี ได้ไป
หมดฟ้า
เฮ้ยทุกอย่าง
เก็บหมดอ่ะ
เป็นไปได้ไงวะ
ทุกอย่างอยู่ในมือเอ็ม
แม่โฟกัสไอ้สัตว์
ไอตัวไป report ตูนให้ตูน spoil ทุกคน
อี ทู ไน
ผมไม่ได้รู้ด้วยว่าพี่ตีมอยู่อ่ะ
ตีมไม่ตีมรู้อยู่ what fuck ไอสัตว์เอาดี
จริงพี่จริง
ฝันมาเนี่ยไอ้เหี้ยขอดูว่าเดี๋ยวพี่ขอดูเดี๋ยวพี่ขอดู
ก็ต้องรอรอดู
ต้องรอต้องรอ
ไปพี่ตูน
ไม่กล้าพูดไม่กล้าพูดเลย
ปาฏิหาริย์ เอ็ม เอส ซี เขต
หน้ามันเบียดแบบ
อะไรที่เป็นพอยมิดเยอะกว่า
แล้วครับ
ก็เหี้ยละมีมีแต่คิว
เอ็มเอชบุรี
เฮ้ยเบอร์มูดอ้าวเบอร์มูตีเอ็มซีไม่ใช่แล้วเฮ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนลัดไหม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 เอาโดนลัด
เก็บมานี่
โดน steal kill ไปแล้วจะกลายเป็นโดนเจ้าแมน
เฮ้ย
โจชิบุรีแล้วเจ้าแมน
เอาจะเป็นไตหนึ่ง
โอ้โห
เฮ้ย
อ้วน
เอ็มเอชบุรีเหลือสองคนนะ
เอาแล้วเพอร์มูจะมาดึง
ทันหรอไม่ทันนี่แต้มทันเหรอวะ
ตรงนี้แล้วแฟดมา
ไม่ทัน
แล้วนอนหลบอยู่
เขานับเป็นอะไรอะคะแนนเท่าอะ
ใส่เรียบร้อยจูโดเก็บทางด้านของ เจ เค อาร์ ออกจากเกมไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยถ้าถ้าถ้าเอ็มซีเก็บหมดเอ็มซีได้ไป
ได้ไป
ถ้าถ้าถ้าเก็บหมดได้ไปไอ้สัตว์แล้วเบอร์มูทีมทำไมวะ ไม่เบอร์มูทีมทำไมวะ
ถ้าเก็บ อี ทู ไน
และไก่
ใช่แล้วครับ
เฮ้ยเบอร์มูทีมทำไมอ่ะ
เอาละฮะ
โยนเหรอมาแจกเอ็มซีเหรอเฮ้ย
พวกเขาจะได้กลับไป พี ซี
เขารู้ดิต้องรู้ว่ามันเป็นเอ็มซี
โอ้ตอนนี้เอ็มเอนั่งเก่งให้ยูไนแล้วอันนี้
เก่งเลยเราบอกเลย
โยนเหรอเฮ้ยเออเขาทีมทำไมวะ
มาครับ
จริงๆเขาไม่พี่เขาไม่ควรทีมเลยนะเว้ยผมบอกให้
ชลบุรีก็เก่ง
ใช่แล้วเมมอยู่ตอนนี้
เมมหน่อยพี่จังหวะที่ขอเมมก่อนเนฟตี้
สองต่อสาม อี ทู ไน กับ เอ็ม เอช ชลบุรีฮะ
ผมรู้ละเพราะอะไร แต่ผมไม่พูดแล้วกัน ผมเดาแต่ผมรู้แล้วเพราะอะไรผมรู้ผมรู้ละ
แต่ว่าตอนนี้มีโอกาสที่จะหยุดที่เอ็มเอชบุรีแต่ก็
ถ้าท่องแชทพี่มาแบบนี้ผมพอจะเดาได้
ถ้าเปิดได้ก่อนและคนที่เหลือฮะเป็นตัว
มีดราม่ายังไงก็มีดราม่าผมบอกเลยมีแน่นอนดราม่ามีไหมอาจจะมี
พี่โฟครับ
พี่โฟกฮะคุณผู้ชมฮะ
ความหวังอีกครั้งหนึ่ง
ตัวเก่านะ
เฮ้ย
ตอนนี้มือสั่นแล้วนะ
เฮ้ยไม่สั่นไม่สั่น
รู้รู้กัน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 ไม่พูดแล้วกันไม่พูดแล้วกันไม่พูดแล้วกัน
มาส่งมาสั่นอะไรคุณผู้ชมและนี่เฟสหกเท่านั้นเอง
อันนี้เขาเอาใครได้ไก่เยอะกว่าได้ไปใช่ปะ
แต้มแต้มเอาแต้มเยอะกว่าถ้าถ้าคะแนนเสมอ เอฟ ซี เพชรเป็น point เยอะกว่าใช่วะ
จบที่หลัง
เออจบหลังด้วยเออเออจบหลังจบหลังจบหลังกับเพชรเป็น point
คะแนนเขาเท่ากัน
ถ้าเพชรเป็น point เท่ากัน kill เท่ากันคะแนนเท่ากันเอาทีมที่จบหลังสุด
เอองั้นงั้นก็เขาอะไรเพราะคะแนนนับแล้วนั่นน่ะมันเท่ากัน ถ้าเกิดเขาเก็บหมดสามเนี่ยนะ
แกเริ่มยิง
เฮ้ยวงออกคุยอะ
แล้วพอสครับ
อีอีเก้าได้เปรียบนะเว้ย
ต่ำเลยครับตรงนี้ฮะแกหาหินแล้วครับหากำบังฮะ
จังหวะวิ่งมาจับแจ๊บก็วิ่งเหมือนกัน เอาแล้ว
ก็มันตอนนี้ไงเกมท้ายใช่ใช่ใช่เอาจบที่สุดเมย์พิมพ์เลยวะ
ไปด้วยครับโอ้โห
ที่เที่ยวมั้ย
แกเปิดมุมเลยนะพอสครับแล้วตรงนี้ฮะบีซิเกอร์แกรอเกี่ยวหลังฮะเจ็ดแต้มคุณผู้ชมฮะ
เอ็ม เอช
แล้วแต่
เป็นไปได้
แล้วแต่เชียร์เชียร์มิดเฉย เอ็ม เอส ซี ไปสะใจจะติ่งโมเว้ยอ้าวทำไมพิมพ์อย่างเงี้ยครับผมไม่ได้เชียร์ผมบอกผมพูดแล้วนะว่าผมไม่ได้เชียร์ทีมใดทีมหนึ่งเว้ยผมเชียร์เพื่อความสนุก อย่าสร้างอย่าสร้างดราม่าในช่องผมครับขอร้องขอร้อง
มาแน่
เนี่ยกำลังจะดูเนี่ยดูอยู่เองก็ดู stream ไม่ดิ
ขึ้น
เนี่ยดูอยู่ดูอยู่
ขอร้องเลยครับขอร้องเลยครับผมเชียร์ทุกทีมครับผมบอกกันนะว่าผมเชียร์ทุกทีม
ว่านั่นอยู่นะ
อย่ามาช่องผมอย่าขอร้องครับอย่ามาก่อดราม่าครับได้โปรดได้โปรดได้โปรดเลย ช่องผมไม่เคยมีดราม่าครับขอร้อง
จะขึ้นรถอย่างนั้นเหรอ
เราเชียร์กันด้วยความสนุกครับผม
รถใช้ได้หรือเปล่า
แต่ว่ารถคันหลังอะใช้ได้น้องบุ๊ครถคันหลังอาจจะเหลือยางสามเส้นน่าจะพอวิ่งได้
แต้มเท่ากันวัดกันที่ placement point ครับถ้า placement point เท่ากันวัดวัดกันที่ใครจบอันดับสุดท้าย
โอ้แล้ว
เกมล่าสุด
ดีมาก
เกมล่าสุด
ใช่ใช่เกมล่าสุด
ดีมากเป็นตำแหน่ง
เอ้ยเอาเอา
และจอบแจ๊บออกมาแล้วจอบแจ๊บออกมาจังหวะเกี่ยวหินมาจังหวะนี้
เอ้าน้องหนึ่งเฮ้ย
แล้วพอทันทีเฮ้ยยังพอมีโอกาสอยู่เลยเนียตี้เดินตามมาซ้อนข้างหลังครับแล้ววงเพลโซนบูโซนก็บีบหลังมาแบบนี้บีซิก้าก็เดินช้าเข้าไปใกล้จูริโอยังมีโอกาสในการดึงเพื่อนอยู่นะครับ
ทุกอย่างมาเขียนไว้หมดแล้วครับทุกอย่างมาเขียนมาหมดแล้วเว้ยโชคชะตามาเขียนมาหมดแล้ว
พยายามคานหาตำแหน่งอยู่แล้วไม่
เอ้ยไม่น่าแผลเนี่ยเนี่ย
เห็นแล้ว
มาแล้วมีไฟด้วย
เห็นแล้วแล้วขึ้นมาจูริโอ
เอ้ย
สามไปก่อนตอนนี้เอาแล้วจังหวะสวนจังหวะนี้
เล่นเพื่อความมั่นใจเฮ้ย
ป้าไฟและเนียตี้
เฮ้ยโจโจ้
คิวเดียวจูริโอครับยังไงฮะ
จูริโอคนสุดท้ายพี่โฟของเราแล้วไฟมาไม่ถึงครับยังพอที่จะ
ไอ้ยี่ก้ากูเดิน
พี่โฟกครับ
เฮ้ยแต่เขามีแกนเนตหรือเปล่าเนตตี้
ใช่พี่โฟกเอาแล้วพี่โฟกสวนก่อนพี่โฟกถ้าสวนได้
เอฟ ซี เขาเก่ง
เฮ้ยตัวตัวไอ้เหี้ยตัวตัวไอ้เหี้ย
หรือเปล่าจะพาไป พี ซี เอส ได้หรือเปล่า
ไอ้เหี้ย
จังหวะนี้
เหี้ย
โคตรบ้า
ไอ้เหี้ยจริงดิ ไอ้เหี้ยจริงดิ
พี่หมอน
ฮะ
คะแนนเราทำมันขึ้นมาอยู่ที่สองมันต้องได้ไปดิถูก
ได้ไปเพนเป็นพอยเยอะกว่า เหี้ย เฮีย ปรบมือให้ทุกทีมครับสิบหกทีม ปรบมือให้ครับนายไทยนายไทยมิดนายไทยทุกคนครับนายไทยทัพเปอร์นายไทยวิว